สวัสดีค่ะ ป้าด็อกเตอร์นะคะ ดร Srimala Jatuporn ค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวที่สุดเด็ดของนิวซีแลนด์กันค่ะ Tourist Spot จุดแรกที่เราจะไปคือ The Church of Good Shepherd ค่ะ ซึ่งเป็นโบสถ์ที่เล็กที่สุดของนิวซีแลนด์นะคะ ตั้งอยู่เหนือทะเลสาบทีคาโพ ที่คนนิวซีแลนด์เขาเรียกกันว่าเป็นทะเลสาบแห่งสวรรค์ค่ะ ปัจจุบันโบสถ์ยังใช้งานอยู่ทำกิจกรรมทางศาสนาเป็นปกติ รอบๆทะเลสาบมีต้นไม้รูปทรงสวยงามมากค่ะ สีสัน colorful จริงๆเลย ทะเลสาบก็สวยใส สีเขียวฟ้าสวยมากค่ะ เนื่องจากมีแร่ธาตุไหลลงมา พร้อมกับธารน้ำแข็งสวยงามจริงๆ ตามเส้นทางไปเมืองควีนส์ทาวน์เราพากันแวะทะเลสาบวากาทิโพ ซึ่งเป็นทะเลสาบที่ยาวที่สุดของประเทศค่ะ คือประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรนะคะ ที่นี่สวยงามจริงๆค่ะ พันธุ์ปลาเยอะแยะ rainbow สีน้ำตาล rainbow trout และแซลมอนค่ะ โดยเฉพาะแซลมอนเนื้ออร่อย และรสหวานที่สุดเลยค่ะ
Land was not coveted, love was not
นี่ก็เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่สวยงามเป็นธรรมชาติสุดๆ คือ Mirror Lake ค่ะ บริเวณรอบๆมีเห็ดป่าดอกใหญ่ๆให้ได้เห็นธรรมชาติจริงๆเลยค่ะ ที่เรียกว่า Mirror Lake เพราะน้ำใสมากๆ สะท้อนเงาเหมือนกระจกเลยทีเดียว เส้นทางแห่งนี้ถือเป็นเส้นทางมรดกของโลกเลยค่ะ เพราะข้างทางสวยอลังการจริงๆ เรียกว่าเป็น World Heritage Highway เลยแหละค่ะ ส่วนที่นี่คือภูเขาใบไม้หลากสีค่ะ หรือที่เรียกว่า Mountain of Colors ค่ะ อยู่ที่ Wilcox Green อยู่ใกล้กับ Queenstown เต็มไปด้วย Autumn Trees สวยสดงดงามเหมือนในฝันเลยทีเดียวเชียว
Strength and such by absences.
นี่คือหมู่บ้านฮอบบิตันนะคะ ส่วนนี้อยู่ที่เกาะเหนือค่ะ อยู่ที่เมืองมาทามาธาค่ะ เป็นเมืองชนบท สวยสดงดงามอีกแล้ว ที่นี่เต็มไปด้วยท้องทุ่งกว้างใหญ่นะคะ เห็นเนินเขาสุดลูกหูลูกตา ถ้าท่านใดเป็นแฟน The Lord of the Rings หรือ The Hobbit ทั้งสามภาคแล้วก็ไม่อยากให้พลาดค่ะ อยากให้ไปตามรอยหนังดังลองดูนะคะ สวยสดงดงามเหมือนที่พูดค่ะ ปัจจุบันนี้เป็นสิทธิของครอบครัวอเล็กซานเดอร์ค่ะ กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของเกาะเหนือเลย และเป็นสมบัติของนิวซีแลนด์ทั้งประเทศเลยค่ะ บริเวณแห่งนี้นะคะ จะเต็มไปด้วยบ้านหลังเล็กๆ ทั้งหมด สี่สิบสี่ หลังเลยแหละค่ะ เพื่อประกอบการถ่ายทำภาพยนตร์ และข้างบนที่มองไปนู้น จะมองเห็นต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ปลอมที่มีอยู่ต้นเดียวในท้องทุ่งแห่งนี้ สวยงามมากๆเลยแหละค่ะ
But we are neither here nor there. This even shall pass.